น้องม่อนอยู่ที่ศูนย์ประชุมนานาชาติใหม่ค่ะ
เชียง
มารับเสด็จม่อนก็มารับประทานอาหารพระราชทาน
น้อง อร่อย
หลังจากรับประทานอาหารเสร็จ น้องม่อนก็จะมาเข้าแถวเรียงคิวเพื่อที่จะเดินทางไปซ้อมในรอบบ่าย สมาชิกของกลุ่มเยาวชนสภาวัฒนธรรมค่ะ เดินทางมาถึงจุดซ้อมแล้วตอนนี้แดดร้อนมากค่ะ แต่สู้ๆค่ะ เดินทางไปซ้อมรอบที่สองเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา ทุกคนกำลังเดินทางไปณจุดที่เราซ้อมค่ะ สู้ๆค่ะ ทุกคนกำลังเตรียมตัวซ้อมต้อนรับในหลวง
และพระราชินี
หลังจากต้อนรับเสด็จเสร็จแล้ว
ก็
จุดเทียนถวายพระพรชัย ส่งเสด็จอีกด้วยค่ะ
พระเจริญพระเจริญพระเจริญ